สวัสดีครับ ผมท็อปทาโลกจากเว็บไซต์ Autodeft ดอท คอม ครับ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสคันจริงกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก GWM กับ Ora Good Cat ที่ได้ทำการครับผลิตในประเทศไทยเป็นครั้งแรกรายละเอียดของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้ครับคันที่อยู่ตรงหน้าผมนี่ก็คือ Ora Good Cat รุ่นย่อย จี ที รุ่นท็อปสุดครับ รายละเอียดของเขาจะมีอะไรบ้างภายนอกภายในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปไล่เรียงดูกันแต่ละจุดเลยครับ ก็ต้องบอกครับว่าในรุ่น จี ที รุ่นท็อปสุดนี้ครับก็จะมาพร้อมกับตัวเลือกครับสองสี ตัวถังภายนอกครับ นั่นก็คือสีดำที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ และก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีเทานะครับผม การตกแต่งที่แตกต่างไปจากรุ่น Make in Thailand นี้ก็คือจะเห็นได้ว่ามีการตัดการตกแต่งที่สปอร์ตด้วยสีเหลืองครับ เรียกได้ว่า ดูวัยรุ่นแล้วก็ดูเท่มากๆเลยอ่ะความแตกต่างจากรุ่น Pro แล้วก็ Ultra ครับ สังเกตได้เลยครับ ในส่วนของชุดกันชนหน้าของเขานะผมจะมีดีไซน์ มีลูกเล่นที่มีความสปอร์ต มีในส่วนของครีบคานหนาบลายคาร์บอนนะครับผม ด้านข้างตรงนี้แล้วก็ ใช้ละด้านล่างนะผมจะมีคำว่ารุ่น จี ที ตรงนี้ด้วยสีเหลืองสวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบลวดลายคาร์บอนนะมีเซ็นเซอร์มีกล้องครับ ตัวนี้ท็อปสุดมีมาให้ครบทุกอย่าง ไฟหน้าเขาก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มีในส่วนของไฟ Daytime Running Light ตรงนี้ก็ให้มาแบบครบๆนะครับผมเซ็นเซอร์ต่างๆเรียกได้ว่ารอบคันกันเลยทีเดียว ขยับมาที่ด้านข้างนะผมก็จะพบกับล้อขนาด สิบแปด นิ้วเลยจะเห็นได้ว่าเป็นล้อ แบบสี two-tone ปัดเงานะ แล้วก็ตกแต่งด้วยตรงนี้ครับเป็นสีเหลือง สวยงามทีเดียวตรงส่วนของล้อนะ และจะเห็นได้ว่าในส่วนของคาลิเปอร์ของเขาก็เป็นสีเหลืองด้วยนะครับ อันนี้แบบอยู่ตรงกันพอดีเลย ยางของเขาครับที่ให้มา ก็เป็นยางยี่ห้อ จี ที นะครับผม สเปคยางก็เป็น สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ แอบดูนิดนึง ว่ายางเป็นแบบ ไหนนะครับผม โอ้โห treadwear สี่ร้อย นะ ยางที่ให้มาตัวนี้ก็เป็นยาง จี ที นะครับผม เป็นรุ่นอะไรเอ่ย จี ที Comfort สองสองห้า วี หนึ่ง นะครับผม อ่ะ คิ้ว ซุ้มล้อตรงนี้นะครับ รวมไปถึง ชายล่างไปเลย ยาวไปถึงคิ้ว ซุ้มล้อด้านหลังครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบคาร์บอนนะครับ อ่ะ ผมพามาดู รอบๆคันนะครับผม กระจกมองข้างตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยสีเหลือง สดใสนะ มีไฟเลี้ยวนะครับผม มีกล้อง อยู่ด้านใต้ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของพอร์ตชาร์จนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในรุ่นของ Ora Good Cat ใหม่ที่ผลิตในประเทศไทยในครั้งนี้ครับ ก็รองรับระบบ วี ทู แอล ด้วย แต่ในรุ่น Pro รุ่นเริ่มต้นจะไม่มีนะครับ ด้านบนก็มีในส่วนของ ซันรูฟ แบบเต็มๆนะครับ มีมาให้ทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ผมพาดูด้านหลังหน่อย นี่สปอยเลอร์ในรุ่นของ จี ที นะครับ ตัดการตกแต่งด้วยสีเหลือง มีการปั๊มลงไปเลยนะคำว่า จี ที นะครับผมด้านบนก็มีในส่วนของเสาอากาศแบบขี้ฉลามนะครับผม ไฟเบรกดวงที่สามอ่ะไฟเป็นเอกลักษณ์ของ Good Cat อยู่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูกันเต็มๆหน่อย จะเห็นว่าในรุ่น จี ที ครับจะมีในส่วนของกันชนด้านหลัง ด้านล่างเนี่ยจะออกแบบเป็นลักษณะแบบ diffuser แล้วก็มีครีบ รีดอากาศด้านล่างเนี่ยตกแต่งด้วยสีเหลืองเลยนะโอ้โหดู สปอร์ตมากๆนะมีไฟ สะท้อนแสงตรงกลางตรงนี้ด้วยนะ ก็มีเซ็นเซอร์มีกล้องต่างๆมาให้ด้านซ้ายนี่ครับคำว่า จี ที จะเป็นสีแดงนะครับ ก็เรียกได้ว่าภาพลักษณ์โดยรวมของเขาเนี่ยดูสปอร์ตมากๆเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างเรียกได้ว่าสปอร์ตแล้วก็แตกต่างจากรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Ultra อย่างชัดเจนครับเดี๋ยวเราพาไปดูภายในของรุ่น จี ที กันครับว่าเป็นอย่างไรก็ต้องบอกครับว่ารุ่น จี ที เนี่ยภายในการตกแต่งของเขาครับจะ มีแบบเดียวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังภายนอกสีดำหรือว่าสีเทานะครับผมภายในก็จะถูกตกแต่งด้วยสีดำครับตัดกับสีเหลืองเรียกได้ว่าล้อกับการตกแต่งภายนอกเลยตัวเบาะต่างๆก็เป็นแบบหนังกลับนะ คือดูเท่มากๆนะครับตัวเบาะนี่เป็นแบบสปอร์ตดูโอบกระชับนะครับผมตรงนี้มี ช่องด้วยนะมี ปักคำว่า จี ที บริเวณ หมอนรองศีรษะด้วยนะครับดูภายในดูภายใน ออปชันก็ต้องบอกว่าการดีไซน์เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากนะเป็นในเรื่องของการตกแต่งมากกว่านะครับ ตัวจอตรงนี้ก็มีในส่วนของจอกลาง สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับผมระบบความบันเทิงรองรับ Android Auto Apple CarPlay จอกลางตัวในส่วนของหน้าปัดดิจิตอลตรงนี้ก็ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนลักษณะจอเดียวกันเลยยาวๆนะด้านบนก่อนนิดนึงไล่ไป กระจกมองหลังตรงกลางตรงนี้ครับไม่ได้เป็นแบบ ตัดแสงนะมีไฟ ส่องแผนที่นะครับผมมีในส่วนของสวิตช์ควบคุมเปิดซันรูฟนะครับ มีโทรฉุกเฉินนะครับมีกล่อง เก็บแว่นตานะครับผมมี ม่านบังแดดอ่าดูดู detail ของเขาเป็นรูปแมวนะน่ารักทีเดียวนะครับ เปิดมาก็เป็นกระจกโอ้มีไฟ แต่งหน้าได้แบบว่าฟินๆเลยนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่ก็มีนะโอ้โหมีไฟ แบบแสงนวลๆมาให้ด้วยอ่า พวงมาลัยก็เป็นแบบ สองก้านนะครับผมหุ้มหนังสีดำตกแต่งด้วยสีเงินนะครับผมด้านซ้ายก็มีในส่วนของสวิตช์ควบคุมระบบความบันเทิงนะครับผมด้านขวาก็ควบคุมระบบตัวช่วยต่างๆแล้วก็เกียร์ครับ ไปอยู่บริเวณด้านหลังด้านขวานะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ กั้น สวิตช์แป้นกลมๆอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะกลายเป็นในส่วนของ Wireless Charger ไปแล้วนะครับผมก็อยู่ตรงกลาง คอนโซลกลางตรงนี้เลย วางโทรศัพท์ตรงนี้ได้แบบสะดวกสะดวกนะครับมีช่องเก็บของตรงนี้นะครับผมด้านซ้ายถัดลงมาจะเห็นได้ว่ามีในส่วนของช่องปรับอากาศระบบปรับอากาศอัตโนมัติซึ่งมาพร้อมกับระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับผมสวิตช์ตรงนี้ก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะขยับขึ้นขยับลง มีในส่วนของช่อง ยู เอส บี นะครับผม power socket มีในส่วนของที่ วางแก้วแล้วอ่ะแล้วก็มีตัว spring lock ตรงนี้นะครับอ่ะดูตัว ปูพื้นหน่อยตรงนี้ เป็นรูปแมวนะดูสวยทีเดียวนะครับ เบาะก็ต้องบอกว่าในรุ่น Ultra แล้วก็รุ่น ท็อปสุดอย่างรุ่น จี ที ครับก็จะมีในส่วนของเบาะ Welcome Seat ที่จะช่วยให้การขึ้นลงรถเนี่ยมันสะดวกมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับผมมีระบบ นวดอะไรต่างๆเนี่ยมาให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู ด้านท้ายกันหน่อย ว่าดีไซน์เป็นยังไงนะครับผมในรุ่น จี ที นี่ ตัวเบาะต่างๆก็ล้อไปกับการตกแต่งของตัวรถทั้งหมดนะครับผมมีการใช้สีดำตัดกับสีเหลืองในส่วนต่างๆนะรวมถึงตัวแผงประตูด้านข้างด้วยนี่แล้วเห็นไหมด้านหลังหัวหมอนก็ปักคำว่า จี ที ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของพนักพิงของเขาเนี่ยสามารถปรับพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของที่เท้าแขนด้วยนะครับอยู่ด้านหลังก็เรียกได้ว่า นั่งได้ค่อนข้าง สะดวกสบายเนาะอ่า ใครที่เคยใช้แล้วก็น่าจะทราบกันดีเนาะอ่ะมาดูที่ แผงประตูด้านข้างตรงนี้นี่หนังกลับหนังกลับ ดูหรูหราแบบรถสปอร์ตเลยนะครับ อีกนิดนึงผมอยากพามาเปิด ด้านท้ายรถกันหน่อย คันนี้นะครับในรุ่น จี ที เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับผมก็มีสวิตช์ตรงนี้ กดปิดนะครับผมอ่าเมื่อกี้ผมกดตรงนี้นะเป็นไฟฟ้ากดเปิดนะครับผมในรุ่น จี ที นะ พื้นที่ อ่าพื้นที่ตรงนี้นะเบาะยังเปิดใช้งานปกตินะครับผมก็มีในส่วนของแผง นี่นะบังสายตาแล้วก็ วางของได้นะครับผมนิดๆหน่อยๆนี่นะครับด้านหลังอันนี้ก็เป็นชุด สายชาร์จฉุกเฉินนะครับผมมีไฟ ข้างใต้นี้มีอะไรอ่าจะไม่มียางอะไหล่นะมีในส่วนของ ชุด ปะฉุกเฉินนะครับผมอ่าตัวสามเหลี่ยมแล้วก็มีช่อง ให้แบบวางของอะไรได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกดปิดนะกดปิด มีเสียงตึ๊ดนิดนึงนะ ก็เป็นไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เรียกได้ว่า สะดวก สบายทีเดียวนะครับ ในส่วนของขุมพลังครับในรุ่น จี ที Top สุดครับ ก็เรียกได้ว่ามาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ที่มีพละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดของเขาครับ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดครับได้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกับรุ่น Pro แล้วก็ Ultra เลย แต่ในส่วนของระยะทางที่สามารถวิ่งได้ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ จะลดลงมาครับ เหลือที่ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ส่วน การชาร์จต่างๆครับ ดี ซี รองรับ การชาร์จสูงสุดที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ และ เอ ซี ครับ รองรับที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ ส่วน ดี ซี ครับ สามารถชาร์จ ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ภายใน ห้าสิบสี่ นาที และ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบแปด นาทีครับ แบตเตอรี่เหมือนกันหมด มีขนาดความจุ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตทั้ง สาม รุ่นเหมือนกันครับ และตอนนี้ครับผมก็พาเพื่อนๆมาอยู่กับ Ora Good Cat ในรุ่นย่อย Ultra ครับ มาดูกันครับว่าคันจริงกับรุ่น Make in Thailand เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก็ ต้องบอกเลยครับว่าดีไซน์ต่างๆนะครับผมการออกแบบแนวคิดในการออกแบบต่างๆเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ไฟหน้าของเขานะครับผมเป็นแบบทรงกลมวงแหวนตรงนี้ก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมมาแบบเช่นเคยครับ ถามว่าสังเกตได้อย่างไรว่ารุ่นนี้คือรุ่น Ultra นะครับก็สังเกตได้จากบริเวณของชุดกันชนหน้า แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้วย ก็จะเห็นได้ว่ามีในส่วนของกล้องด้านหน้าตรงนี้ก็มาพร้อมกับระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คันนี้ก็เป็นสีออก ครีมครีมนะ เป็นแบบ two-tone หลังคาจะเห็นได้ว่าเป็นแบบสีน้ำตาลเข้มนะครับผม อ่ากระจกมองข้าง เป็นสีน้ำตาลนะครับผม ด้านล่างมีในส่วนของกล้องอยู่ ตัวล้อของเขาก็ยังเป็นล้อลายเดิมนะครับ เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ระบบเบรกก็เป็นดิสเบรก ล้อก็เป็นสี เทาตัดกับในส่วนของสีเงินนะครับ ตรงนี้ ด้านข้าง ด้านหลัง ก็เป็นดิสเบรกนะครับผม ผมพาดูเนาะแบบเร็วๆนะครับผมในรุ่น Ultra นะครับผม อ่ะ มีเสา อากาศแบบครีบฉลามนะครับผม ไฟ เบรกดวงที่สาม แล้วก็มี ไฟตรงนี้ของเขาสวยงามเป็น แอล อี ดี นะครับผม ด้านหลังก็มีคำว่า Ora มีคำว่า Good Cat มีคำว่า จี ดับเบิลยู เอ็ม มีเซ็นเซอร์นะครับผม มีกล้องต่างๆ ก็จะเห็นได้ว่าการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างอย่างชัดเจนกับ ในรุ่นของ จี ที นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันภายในของรุ่น Ultra กันบ้างนะครับผมว่าเป็นยังไง คันนี้ก็จะเห็นได้ว่า มีธีมสีภายในที่ ล้อไปกับธีมสีภายนอกนะครับผมซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ครับในรุ่น Pro และรุ่น Ultra เนี่ยจะมีการตกแต่งภายในนะครับผมที่แตกต่างไปตามสีตัวถังภายนอกนะครับผมแต่ในรุ่น จี ที ก็อย่างที่ได้พาเพื่อนๆไปชมครับมันก็จะมีในส่วนของสีภายในเนี่ยโทนเดียวเลยอ่ะดูกันหน่อยภายใน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมเห็นได้ชัดเลยตรงนี้ บริเวณคอนโซลกลาง ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Wireless Charger นะครับผมจะเห็นได้ว่า สวิตช์เกียร์มันได้หายไปแล้วนะครับ ซึ่งเกียร์เข้าตรงไหน นี่การปรับระบบขับเคลื่อนนะครับ เดินหน้าเกียร์ว่างเกียร์ P ถอยหลังอยู่ที่ ด้านหลังพวงมาลัยด้านขวานะครับผมพวงมาลัยก็ ดีไซน์ไม่ได้แตกต่างไปนะครับผมตัวหน้าจอ ก็แบ่งเป็นสองส่วนหลักๆนะครับผมจอกลางตรงนี้นะครับผมก็เป็นจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว ในส่วนของจอ หน้าปัดดิจิตอลตรงนี้นะครับผมก็เป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมก็คุ้นเคยกันดีครับ ตรงนี้ยังใช้ interface ต่างๆเหมือนเดิมนะครับ ถัดลงมาตรงนี้ก็เป็นในส่วนของระบบ ควบคุมระบบปรับอากาศอัตโนมัตินะครับผมซึ่งมีระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับผมด้านล่างก็มีในส่วนของช่องชาร์จ ยู เอส บี นะครับผมมี Type C ด้วยนะครับมีช่อง Power Socket ด้วย ภายในคันนี้ก็จะเห็นได้ว่าตกแต่งเป็นแบบ two tone นะเป็นสีครีมตัดสีน้ำตาลนะครับผมก็จะดูแบบน่ารักน่ารักนะอ่าข้างบนก็มี ซันรูฟมีอะไรนะครับผมดูข้างหลังนิดนึง โอ้โหขาวขาว clean clean เนาะครีมครีม สาวๆน่าจะชอบกันนะครับแต่เรื่องการใช้งานเลอะเทอะนี่อันนี้อาจจะต้องลองดูอันนี้ก็เป็นแบบหนังสังเคราะห์นะฮะตรงกลางนี้ก็มีในส่วนของ ช่องเก็บของนะครับ ตรงนี้พื้นที่มันถูกออกแบบใหม่นะในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ยผมให้ดู ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะครับผมมีตัวล็อกด้วย ก็เป็นคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับกับรุ่น Ultra ครับสมรรถนะการขับขี่นะครับผมสำหรับ GWM Ora Good Cat ใหม่ที่ผลิตในประเทศไทยนะครับผมในรุ่น Pro และ Ultra ครับก็มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวครับที่ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดครับ สองร้อยสิบ นิวตันเมตร และสามารถครับทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ครับมีความจุเท่ากันทั้งหมดทั้ง สาม รุ่นย่อยเลยนะครับ ก็มากับแบตเตอรี่ครับลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ครับ ตรงนี้ก็เคลมไว้ว่าสามารถวิ่งได้ไกล สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับผม รองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี ที่ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ เอ ซี ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์นะครับผม การชาร์จ ดี ซี ครับ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใช้เวลา ห้าสิบสี่ นาที ส่วนการชาร์จจากระดับ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เวลา สามสิบแปด นาทีครับ และนี่ครับก็คือการพาชมคันจริงครับกับ New Ora Good Cat ที่เรียกได้ว่าเป็นการผลิตภายในประเทศไทยเป็นครั้งแรกครับจากทาง GWM นั่นเองเรียกได้ว่าวันนี้ครับผมพาเพื่อนๆไปสัมผัสคันจริงทั้งในรุ่นของ Ultra แล้วก็รุ่น GT ที่อยู่ข้างๆผมนี้เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับใครที่สนใจครับ New Ora Good Cat ใหม่ครับเป็นรถไฟฟ้าที่มีราคาที่น่าสนใจมากๆครับกับราคาเริ่มต้นใหม่ของเขาครับอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมกับโปรโมชั่นเรียกได้ว่าจัดเต็มมากมายเลยทีเดียวครับและพร้อมครับที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าชาวไทยแล้วในเดือนมกราคมปีนี้เป็นที่เรียบร้อยครับและวันนี้ครับผมและทีมงานเว็บไซต์ Autodeft ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยและติดตามครับได้ทุกช่องทางของเราไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel Autodeft เว็บไซต์ autodeft dot com Facebook Autodeft TikTok Autodeft ครับวันนี้ผมท็อปทาโร่ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ